กินไม่พอจะโปด้วย
ครับวันนี้ มาแล้วครับ บารมีพระใหม่ เดี๋ยววันนี้พามาชมพระใหม่นะครับ แต่ยังไม่รู้เป็นพระของอะไร สั่งไปเยอะ บิดไปเยอะ มาดูมาดูเลยนะครับ อันนี้ หลวงปู่โต๊ะ สวยมากเลยครับ หลวงปู่โต๊ะ สร้างห้าสิบเก้าเหรียญ พื้นแดง โบสถ์น้ำเงิน อันนี้ ร่ำรวย อันนี้น่าจะเป็นเต่าของแป๊ะลงสีอ๋อใช่เลยครับ เต่า เต่าของแป๊ะลงสี เต่าอาแปะนะครับ กล้องไม่โฟกัส อ่าสวยมาก เต่าอาแปะ อันนี้ก็เป็นเต่าอาแปะ ลายธงชาติ เต่าอาแปะ ส่วนอันนี้ เจ้าสัวมหาเศรษฐีหลวงพ่อพัด ปุญญกาโม ครับ โอเคครับ